ใช้ ทัศนคติยังไงครับในการดำเนินชีวิตครับเจเจก็ผมบอกเลยนะครับผมใช้ธรรมะนะครับที่นับถือศาสนาพุทธนะครับส่วนใครนับถือศาสนาอะไรก็ใช้หลักการ เหมือนกันนะครับใช้ธรรมะเป็นการยึดเหนี่ยวครับพระพุทธองค์นะครับสอนให้เรารู้การเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นเรื่องธรรมดาทุกสิ่งทุกอย่างครับอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับคือโรคโควิดนะครับคือ ไม่ประมาทครับแต่ก็ไม่ตระหนกนะครับมองทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราต้อง save ตัวเองและ save คนรอบข้างไว้นะครับแต่ไม่กลัวจนตระหนกเกินไปนะครับสิ่งที่ทำได้คือทำชีวิตให้มีความสุขครับออกกำลังกายนะครับยอมรับสภาพความเป็นจริงที่มันจะเกิดขึ้นและพยายามส่งกำลังใจให้กับคนรอบข้างนะครับผมคือถ้าบอกว่าเฮ้ยเสียใจด้วยนะ สู้ๆนะผมจะไม่ค่อยใช้คำนี้แล้วครับผมจะใช้คำว่าเข้าใจและเห็นใจและเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันและขอให้คุณผ่านไปได้นะครับในยามวิกฤตแบบนี้นะครับคนไทยนะครับต้อง ช่วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันและก็ช่วยนะครับ หยุดเชื้อนะครับไม่ออกไปไหนแล้วก็ทำร่างกายให้มีความสุขนะครับส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบนะครับความทุกข์ยากต่อเพื่อนมนุษย์นะครับส่งกำลังใจจากเจเจนะครับหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งคือสกสคือการส่งความสุขครับจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับทั้งที่ ญาตินะครับหรือกัลยาณมิตรที่ดีทั้งที่เคยเห็นหน้าและไม่เคยเห็นหน้าก็ดีผู้ชายคนนี้จะเป็นกำลังใจคุณตลอดสู้ๆและเข้าใจและเห็นใจซึ่งกันและกันต่อไปนะครับในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึงและคอยห่วงใย ขอบคุณครับ